กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งครั้งที่ แปดสิบสาม วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านายติพร จิตพิสาร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะและบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตาคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกขถัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตาเขจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตลุวนาคาเนเคหาวัตุเมเขเตปุมมาจยันตุเทวาชลาถาลาวิสเม ยักขคันทพับนาคาตินทันตาสันนิเกยังมุนิวะ วารัจนังสาธโมเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตา บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา พุทธานุสติติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูโนนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเววิตโกวิญญูหิติ สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุพลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรปุญญเขตังโลกัสสาติ รัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาริเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโถปิสกัญจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามนุสยปชายะ ทิวาจาระโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนหราคาถาปามัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอติ ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหูสมาธินาเตนะชโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตตะสาวกาเอเตสุทินานิมาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ เยสุปายุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมิตังวิไคหารัฏฐามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ ยะถินทคิโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิยสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติภูสปามัตตานะเตภวังอัฏฐมะ มาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ สหวัสสะทัสนะสัมปทายะตยสุธรรมาชาหิตาภวันติสักยทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจศีลพตังวาปิยทัตติกิจจิจตุหาปายหิ จาวิปามุตโตชาจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวจายุทัตเจตสาวะอภโภโสตัสสะปจินฉาทายะอภพตาทิตตปะทัสสวุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ วานะปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปทามัสมิงคิมเหตภูปมังธรรมวรังอเทสยินิพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ วโรวรัญญูวราโทวราโลอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ ขีนางปูรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังพุทธังนัมสสามาสุวัติหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมังนัมสสามาสุวัติหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆังนัมสสามาสุวัติหนตุ อาภานาภิยปริปตยอสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวชิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุ นิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาคายายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสาเสนะตนะโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกิจจภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมปัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมปัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังทิตังโสตสัมปัสโสทิโต ยามิทังโสตสัมปัสสปัจจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคานาวิญญาณังอทิตังคานาสัมปัสโสทิโตยามิทังคานาสัมปัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาทิตาลสาทิตาชิวหาวิญญาณังทิตังชิวหาสัมปัสโสทิโตยามิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวทามิ กายโยทิโตพทพาทิตากายวิญญาณังทิตังกายสัมปัสโสทิโตยามิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ มโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังทิตามโนสัมปัสโสทิโตยามิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวัง ปัสสัมภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินติรูเปสุปีนิพินติจักขุวิญญาเนปีนิพินติจักขุสัมปัสเสปีนิพินติ ยัมมิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ โสตัสมิงปีนิพินติสัทเทสุปีนิพินติโสตวิญญาณิปีนิพินติโสตวิน โสตสัมปัสเสปีนิพินติยัมมิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ คานัสมิงปีนิพินติคาเนสุปีนิพินติคานะวิญญาณิปีนิพินติคานะสัมปัสเสปีนิพินติ ยัมมิทังคานะสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ ชิวหายปีนิพินติละเสสุปีนิพินติชิวหาวิญญาณิปีนิพินติชิวหาสัมปัสเสปีนิพินติยัมมิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ กายัสมิงปินิพพินติโพธเพสุปินิพพินติกายวิญญาเนปินิพพินติกายสัมมัสเสปินิพพินติยัมมิทังกายสัมปัสสปัจจยปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินติ มนัสมิงปีนิพพินติธัมเมสุปินิพพินติมโนวิญญาเนปินิพพินติมโนสัมมาเสปินิพพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยปัจจติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ นิพินทังวิรชติวิราคามิมุตติมิมุตตสมิงมิมุตตมิติญาณังโหนติขีนาชาติวุสิตังพมจยังกตังกราณิยังนาปรังอิทัตตายติปชานาติติธรรมวจภควาอัตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอธินันทุงอิมันวิจาปนาเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสาสสานุปาทายาสเวหิจิตตานิมิมุตติงสูติ อนัตตลคณสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิทคเยตันตโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุมันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปจหิถังภิกขเวอัตตาภาภาวิสานายิถังรูปังภาทายะสังวัตยาละเพระจารูเปเอวัมเมรูปังหนโตเอวัมเมรูปังมาโหสิติ ยัสมาจะขอภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจารพติรูเปเอวัมเมรูปังหนโตเอวัมเมรูปังมาโหสิติ เวทนานัตตาเวทนาจหิถังภิกขเวอัตตาอัภาวิสานายิถังเวทนาภาทายะสังวัตยาละเพทะจเวทนายะเอวัมเมเวทนาหนโตเอวัมเมเวทนามาโหสิติ ยัสมาจะโขภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภาทายะสังวัตตินะจารพติเวทนายะเอวัมเมเวทนาหนโตเอวัมเมเวทนามาโหสิติ สัญญานัตตาสัญญาตหิถังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิถังสัญญาภาทายะสังวัตยาละเพทะจะสัญญายะเอวัมเมสัญญาหนตุ เอวัมเมสัญญามาโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาภาทายะสังวัตตินะจารพติสัญญายะเอวัมเมสัญญาหนตุ เอวัมเมสัญญามาโหสิติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิถังภิกขเวอัตตาอาภาวิสังสุนายิถังสังขาราภาทายะสังวัตยงละเพทะจะสังเคเรสุ เอวเมสังขาราหนตุเอวเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราภาทายะสังวัตตินะจารพติสังขาเรสุเอวเมสังขาราหนตุเอวเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณตาหิธัมภิกขเวอัตตาอัพภาวิสานายิถังวิญญาณังภาทายะสังวัตยะละเพตาจาวิญญาเนเอวเมวิญญาณังหนตุเอวเมวิญญาณังมาโหสิติยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังภาทายะสังวัตตินะจารพติ วิญญาเนเอวเมวิญญาณังหนตุเอวเมวิญญาณามาโหสิติตังกิมยถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาตินิจจังพันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กาลานุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสอัมมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเต ตังกิมยถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลานุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเต ตังกิมยถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาภันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมาการานุตาสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสอามัสมิเอโสเมยตาติโนเหตังภันเต ตังกิมยถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาตินิจจาภันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมาการานุตัง สมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสอามัสมิเอโสเมยตาติโนเหตังภันเต ตังกิมยถาภิกขเววิญญาณังอนิจจังวานิจจังวาตินิจจังภันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมาการานุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสอามัสมิเอโสเมยตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกิญจิรูปังอตีตานาคตาปัจจุปันนังชตังวาพีถาวาโอลาลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันนิเกวาสพังรูปังเนตังมะมะเนโสอามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทานพัง ยากาจิเวทนาตีตานาคตาปัจจุปันนาชตาวาพีถาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันนิเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสอามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทานพัง ยากาจิสัญญาตีตานาคตาปัจจุปันนาชตาวาพีถาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันนิเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทานพัง เยเกจิสังขาราตีตานาคตาปัจจุปันนาชตาวาพีถาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเลสันนิเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสอามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทานพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตาปัจจุปันนังชตังวาพีถาวาโอลาลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสอามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทานพัง เอวังปัสสามภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปีนิพพินติเวทนายปินิพพินติสัญญายปินิพพินติสังขาเรสุปินิพพินติวิญญาณสมิงปีนิพพินติ นิพินทังวรชติวิราคามิมุจติวิมุตตสมิงนิมุตตมิติญาณังโหนติขีนาชาติวุสิตังพัมมจยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติธรรมวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมิจปนาเวยากรณสมิงพัญญามเนปัญจวัคคียานังภิกขุนานุปาทายาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมาวเนมตาภิกขุสังเคนะสัสสิงปัจจามติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุทาวาสากายิกานังเทวานาเอตาทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุ วิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิมปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจายันโนนามยปิเยนะภควาเตนุปสังกามเมยามะอุปสังกามิตวาภควโตสันนิเกปัจเจกะ คาถาภเสยยามาติอาตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาภารวะปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยวะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลาหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตะโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติ อัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราธิวาเนตานิคเหตวาอินทิยานิละขันติปันติตาติ อัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังภาสีชตวาคีรังชตวาปริคังอินทคีรังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระ ปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนัสสิกโลธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยะถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวสันลีนาโลมาหังสาภิสัมมุโนโอทาตามนัสสาสุธา วิปสันนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวามเนกปิลวัฏเวตตวมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอามนุสสานาทัสนัง อัปเปเกสตามัทังขุงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสสานามัทสงอัปเปเกนันตามัทังขุง ทิสาสัพพาภูดาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตาสาสาวยคากุมมากาปิลาวัฏวายติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนางชาสาสาหิมาวตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตาลโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทานามามาทพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินะจัทิสังราชาวิโรโหตปาสติสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทานามามาทพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมจัทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทานามามาทพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอุตตาลจัทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทานามามาทพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัโถทักขิเนนาวิรุโกปัจฉิเมนาวิรุปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันลามานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสากุวัจจานิกาสทา มายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิรุโตสาจันทโนกามาเสโถจากินุมันโนนิมันทุจาปนาโทปามัตโยจเทวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนาโรราชาสโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลุสุริยวัจสาเอเตจัญเยจาราชาโนคณภาสาราชุพิโมธามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสลาสาตัญจกากัมภาลสัตตลาอาคูปายคาสายติพิยมุนาทัตตาลถาจาอาโคดะ นาคายสัสสิโนเอราวันโนมานะโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตเขมมากาสีพุทโธสานาหิวาจาหิอุปาหายันตา นาคาสุปนาสรานามกัสสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสตอิติมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาวิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิติสุจิติจามหาราโทนามุจิสาสตันจาภาริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภาลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมงสมายโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสาสาสาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเทรัสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุง ภิกุนังสมิติวนัง เวทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจะทันสุปานิสาเทวาจันทามคุปรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาจุสุริยมคุปรคิตา นักขันตานิปุรคิตวะอาคูมันทวรากาวาสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคาปุรินโททัสเสเทรัสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโน มทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามะขิสิขาลิวะลิตกาจาโรชาจาอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจาอตุตาจาเนชกาสุเลยยะ รุจิลาอาคูอาโควาสาวเนสิโนทัสเสเทรัสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมาขิฏฐาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปาทุสิกาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามาตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวายเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสาปาวุฒาชาติมาคิรังโอคาตินามนาสวังทักเขโมคตลังนาคารจันทวาสิตาติตัง สุภามาปรามัตโตจะปุตตาอิติมโตสาสันนังกุมาโลติโสจาโสปาคาสมิติวนัง สหัสสะพามาโลกานังมหาพามาพิธีตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสตถาอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพพยภิกันเตสิเนเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิปันสะกันหัสสมัทิยังเอถะ คันหะถาพันธาราเคนะพันธามัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโว มุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตระมหาจาสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตัปปามะกลุงสุตวะพุทธศาสนานังวิตาลาเคหิปกกามงเนสัมโลมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติ สาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ